ก็โอเคกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแดนนี่เซตคนหล่อน้ำมนอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ Battle Royale นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่เป็นการีน่านะครับผม แต่การีน่ายังไม่ซื้อนะ เพ โห <coughs> เพิ่งหายเป็นไข้นะครับ แต่ก็ยังมีอาการไอถ้าคลิปนี้ผมไอบ่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวเมนูก่อนนะครับ ขั้นแรก อันนี้ เอ้าทำไมมันกดเข้าไม่ได้วะ เอ้า ไอเฮียมีโซนฟรีสไตล์ด้วยเหรอ โอ้ย เฮ้ยแล้วทำไมมัน โอ้มันเลื่อนยากว่ะ มันเลื่อนยากว่ะ มัน เลื่อนแบบ มันเลื่อนได้แบบอย่างเงี้ย มันให้แบบตรงๆไม่ได้ว่ะ โอ้ย ดูหน้าว่าจะดูหน้าสักหน่อย อือหือ ต่อยได้ไหม โอ้ กดต่อยไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยยุคนั้นมันมีโซนฟรีสไตล์หรอวะ โอ้ย โดดได้ด้วยว่ะ เอาไปดิ ไปดิ ไปดิ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน มีเสียงกระโดดด้วย แต่เกมมันแหลกๆว่ะ โอ้ โดดได้แค่นี้ครับ ออกไงทีนี้ อ้าว เสียงคลาสสิกจัด มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในเกมเลย โอ้โห ไม่มีคนเลยว่ะ เสียงอะไรวะ นี่ครับ มีเงาด้วยนะ มีเงาด้วยนะ เฟี้ยวนะ เฟี้ยวนะ แต่มุมกล้องแม่งเลื่อนยากชิบหายเลยโอ้ เลื่อนยากจริง เลื่อนยากจริง โอ้ย เข้ามาแล้วในเกม จะมีปืนให้เราเก็บไหมนะ ปึ๊บ อือหือ ทำไมแต่ก่อนมันภาพสวยอย่างวะ เราจะสำรวจนะครับ แต่มันกดต่อยไม่ได้เฮ้ยมีปืน มันเก็บได้ไหมเนี่ย มันใช่ปืนไหม มันไม่ใช่ปืนนี่หว่า นี่ก็ถังระเบิดนะครับ ก็ทำอะไรมันไม่ได้ วิ่งเร็วไม่ได้ด้วย โอ้ย หันหน้าจอยากว่ะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันหันยากจังวะ ไอ้เหี้ยเล่นโคตรยากเลย ไม่มีปืนไม่มีอะไรให้เราเก็บด้วย โอ้หันยากจัดเลย นี่ครับ นี่ครับ เดินแอคอาร์สมาร์ทด็อก เดินวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย มันจะสำรวจบทไหมเนี่ย map มันใหญ่เนี่ย แต่แผนที่มันไม่มีว่ะ มี map นะ แต่มันเป็นภาพมืดครับ ใช่ปืนไหมวะ ไม่ใช่ว่ะ มันเป็นคราบอะไรสักอย่าง น่าจะไม่มีปืนให้เราเก็บนะ ใช่ครับ น่าจะไม่มีปืนให้เก็บแหละ ดูจากทรงแล้ว คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ผมแค่มาย้อนยุคเฉยๆ เดินสำรวจชิวๆ เมืองนี้มันเป็นเมืองอะไรในปัจจุบันวะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็เล่นฟรีไฟยุคแรกไม่ทันเหมือนกัน นี่มีห้องน้ำด้วยครับ โอ้ยเดินโคตรช้า งุนงิดว่ะ อยากวิ่ง โอ้ โดดหน้าต่างไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้ย หันยากว่ะ เล่นยากชิบหาย <coughs> ขออภัยครับ ขออภัย มีไอเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าปะตรงนี้ น่าใช่นะ น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าในปัจจุบัน หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าโดดมันเฟี้ยวจัดเลย โอ้ย มีเครื่องบิน แต่เครื่องบินไม่ขยับว่ะ What? โอ้ มันหันจอยากมากเลยว่ะ มันแบบหันให้เองเลยอะไอ้เหี้ย ท้อว่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีไฟไหม้ว่ะ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่าภาพเอฟเฟกต์เปลวไฟแม่งมันสมจริงกว่าฟรีไฟในปัจจุบันวะ ดูดิ สมจริงกว่าจริงนะเนี่ย ฟรีไฟแต่ก่อนก็ภาพสวยแล้วเนี่ย ภาพอย่างสวยเลย เปลวไฟสมจริงจัด เราจะเข้าไปนะครับ เลือดจะลดไหม โอ้โห เลือดไม่ลด ทำอะไรผมไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เราจะไปดูโรงงานอันนี้นะครับ อ้าว ไปไม่ได้ละ สุดแมปว่ะ ไอ้เหี้ย สุดแมปว่ะ เราจะเดินย้อนกลับไปดูบนหลังคา จะขึ้นเคนเหลือง แต่ภาพสวยว่ะ สวยจริง สวยจริง แต่มันเสียอย่างเดียววิ่งเร็วไม่ได้ครับ กระโดด ขึ้นบันไดได้ไหม น่าจะได้แล้ว โอเค ขึ้นได้ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมา ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ผมก็มาดูแค่นี้แหละ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ